สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่งาน TRX Meeting 2024 นะครับผมเป็นงานแข่งรถสเกลครับ แล้ววันนี้บอกเลยว่าคนมาเยอะมากๆ ผมเอามาเกือบทุกคันเลยที่บ้าน มี TRX4 TRX TRX6 มี TRX Sport แล้วก็มีคันเล็ก1ต่อ18 เอามาลงเกือบทุกรุ่นเลยนะครับ กระจายกระจายให้แบบทีมงานให้หนูแหม่มให้ใครช่วยกันลงนะครับ แล้ววันนี้ ผู้ร่วมสนุกเยอะมากครับ ทุกคนเอารถของตัวเองที่แบบแต่งเต็มมาร่วมกิจกรรมในวันนี้บอกเลยว่ามันมากๆครับ เดี๋ยวไปดูภาพในงานกัน เรายังไม่ได้เริ่มซ้อมเลยนะครับ นี่ครับเขาแบบมาถึงเขาซ้อมกันแล้วนะครับ ดู เอ๊เขากำลังซ้อมกันอยู่นะครับ ตอนนี้
ถอยหลังถอยหลังขวาขึ้นไปบนเนิน ไป ขวา ขึ้นเลยขึ้นไปตรง
เอาไปได้เปล่า มีโค้ชพี่บอยครับ
พี่บอยจะฟาดหนูแล้วเนี่ย บอกอีกทางไปอีกทาง
ตั้งใจมากนะครับวันนี้
เราจะคว่ำนะเราจะคว่ำนะ
เนี่ยครับคันของพี่บิวจะเป็นสีน้ำเงินนู้นนะครับ นี่ครับรุ่น lady ครับ พี่มี่พี่บอยครับ นี่ฮะ โอ้โห
ใช่ไหมตรงนี้ก็แท็กนี่มาเดี๋ยว
ตะกล้องครับถอยเลยครับ ตะกล้องถอยเลยครับ
ตอนทำงานยากก็เนี่ยมันแท็กติดกันเนี่ย
มันลำบากไปไหมพี่บดินทร์ตรงนั้นอ่ะ
เอาปืนไปต้องไปอย่างนั้นอยู่แล้วไป
ใช่เหรอ
รถมันเล็กมันค่อมสองไอ้ฝั่งไม่ได้
ไม่เปลี่ยนลายหรือว่าลายนั้นมันไปยาก
นั่นแหละเขาทำมา คันเล็กอะทำชัดๆตอนนี้
มายืนตรงหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายเว้ยเฮ้ยมันต้องใช้ฝีมือหน่อยเว้ย
มันก็ไปได้ป่ะ
ผมว่าผมไปเอารถมาซ้อมหน่อยดีกว่าแล้วดูท่าทางแต่ละคนเขาแบบ จริงจังกันมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมต้องเอารถมาซ้อมหน่อยแล้วนี่มาอีกคันแล้ว โอ้โหรถสุดยอดเลย ดูนะครับจาก6ล้อแล้วตอนนี้เป็น10ล้อแล้วนะครับ รุ่นนี้ครับ บอกเลยรถหนีซอมบี้ครับ แน่มีข้าวกินด้วย
มีข้าวกิน มีคูปองสำหรับเครื่องดื่มด้วยนี่
เสื้อก็สวย
คนใส่ก็สวย
โอ้ย
ลงไปซ้อมยัง
เดี๋ยว ลงไปซ้อมแล้ว แต่ ก็วิ่งดีมาก มือโปรอยู่แล้ว ดู
อ๋อสายยางอ๋อ
ยัง
นี่ครับ
ไม่ใส่แน่
ไอ้บอยลองดู18นิ้ว
รุ่นเดอะเขากำลังติวเข้มกันอยู่ เขากำลังติวเข้มกันอยู่ ทำอะไร
ช้อปปิ้งช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง
option
option
ไม่ทันวันนี้
ไม่ทัน
ก็วันนี้ร้อนกันหน่อย แต่สักพักบ่ายๆก็ล่มหมดแล้วก็ขอบคุณ มากันเยอะมากวันนี้ เกินความคาดหมาย ครับเดี๋ยวครั้งหน้าจัดใหญ่กว่านี้อีก
อยากเห็น Rajikon จัดแล้วครับ
หวานเจี๊ยบ
โต๊ะเนี่ยบอกเลยว่าแต่งสุดแล้ว แต่งที่สุดแล้วอันนี้คันนี้ยังเดิมๆเหมือนปีที่แล้วเลย ยังไม่ทำอะไรเลยครับ
ปีละครั้งครับ
ปีหนึ่งเล่นครั้งเดียว
ใช่
อะไรพี่
ปีหนึ่งหยิบมาหนหนึ่ง มันก็จะแนวเนี้ย เอ๊ะฝุ่นมาจากไหนวะ
ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยอ่ะ มีแต่ฝุ่นอ่ะ
ลุยครับฝุ่นมาพี่
นี่ครับเราจะมี mechanic พี่บอย คอยดูแลตลอดงาน ฝากดูแลอีก7คันด้วยนะพี่อยู่
กลับแล้ว พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
อ๋อเหรอโอเคพร้อม1 2 3ลบ1 1 2 3มาขอเฮ่ด้วย1 2 3เฮ่ด้วย1 2 3
ทำไม MC สนามนี้หน้าตาดีจังเลยครับ MC
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่ใช่ MC นี่คือเจ้าของ NSP นะครับ
เย้ฝากด้วยนะคะ
ครับคุณกิฟต์นะครับผม รถจะขับไม่ได้ก็เพราะ MC นี่แหละ นี่ฮะ พี่ถึงอยากมาแข่งไงสนามเนี้ย
อ๋อเข้าใจแล้ว
ชื่นใจ
พี่บอยปิดท้ายใช่ไหม
ปิดท้ายครับ ผมอยู่ คนสุดท้ายของกลุ่มแรกเลยนะครับนี่ครับ คนสุดท้ายครับ มีพี่บิวมีพี่บาสมีพี่บอย เดี๋ยวมาดูกัน
3B
3B สามีคุณอยู่ไหนเนี่ย อายุ
เรียกไปเลยไปเลย
ระวังเกตนะคะ พี่เลื่อนไปอีกก็ได้ค่ะ
โอเคชิดฝั่งนี้ไว้แล้วก็ตามบาสไปเลย โอเคไปถึงธงก่อนไป ไปเลี้ยวหมดหาหมดหาหมด ไปเลยไปเลยระวังกระดิ่งนุช
สุดยอด ชนตูดบ้านเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
มาดูกันดูเชียร์เขาอะกระดู
ถอยถอยพี่ถอยถอย สวยถอยเยอะถอยไปทางนู้น
ไปได้แล้ว
ไม่ได้ใช้อารมณ์เลยใช่ไหม
แล้วก็มา
หัก ตรงนี้ยากนิดนึง สวยงามไปแล้วขึ้นเลยปีนขึ้นมาเลยปีนขึ้นมาเลย ใช่ครับเลี้ยว
โอเค
ปีนขึ้นไปเลี้ยว ข้างหน้ามีเกตครับไป เดินหน้าไปนะ
อุ้ยได้เวลายกแล้ว
ถอยหักขวาหักขวา
ขวาถอยนะครับ
ขวาถอย ขวาแล้วถอย
เอาถอยอีก
ถอยหักขวาแล้วถอยอีก
ถอยอีก
โอเคแล้วหักซ้ายแล้วตรง
สายฟุดสายฟุด
ไปไปไปเลยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอเค
กี่นาทีแล้วครับกลุ่มนี้กี่นาทีแล้วครับ
ชั่วโมงแล้วครับ ไปจบแล้ว จบแล้ว เวลาไปเท่าไหร่ครับ
225599
สุดยอด
ได้สวย
นี่ เวลาเท่าไหร่
15.59 มั้ง
โอ้โห เวลาดีกว่าพี่ต่ออีกอะ พี่ต่อ 18
ทำไมล่ะ
มันยาวซะเหลือเกิน
โอ้โห
โอเคพร้อมครับผม
โอ้โหคะแนนดีมากๆเลยแต่กลุ่มนะคะ ฮะ
ได้ที่อะไรครับ
ที่สอง
อ้าวได้เหรียญกลับบ้านเลย
เรียนเชิญพี่นัตตี้ค่ะ
เหรียญชมเชย
เหรียญแบบปลอบใจอะ
ราชบุรีนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการแข่ง TRX Meeting วันนี้นะครับ 2024 ครับ ทีมเราเนี่ย พี่บอยได้อะไร
ถ้วย
ได้ถ้วย
ผมไม่ได้ถ้วย
ไม่ได้ถ้วยแต่ได้ของรางวัลป๋า
ได้ที่3ครับ
ได้ที่3
1ต่อ18
4ครับผม
ที่4
TRX4 รุ่นใหญ่
เนี่ยไม่ได้อะไรเลยวันนี้
คุณได้ถ้วยที่2ไงหัว
ที่2อ้าวหัวนี่
6 ล้อ
6 ล้อแต่ไม่เป็นไรวันนี้เราได้ให้พี่บิวเนี่ยปลดล็อก การเล่นรถบังคับ เราไปซ้ายซ้ายขวาขวา
เดี๋ยวเขาจะไม่มาเล่น
สนุกมากสนุกมากพี่แหม่มได้อะไร
ได้ทุกได้
นี่คนนี้นะ
ไม่ได้อะไรเหมือนกัน
ครั้งแรกเนี่ยโอ้โหขับเนียนมาก
ดีมาก
เยี่ยมเลย
น้องภูมิ
น้องภูมิได้อะไร
ที่สอง
ที่สองนี่ครับก็
คันเล็ก
ภาพบรรยากาศก็ประมาณนี้สนุกสนานกันมากเลยครับใครที่อยากมาร่วมงานก็เจอกันอีกทีปีหน้าแต่ถ้าเกิดว่าเราจะจัดกิจกรรม meeting แบบนี้ก่อนเดี๋ยวจะแจ้งไปในเพจก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้พี่นี้ครับบ๊ายบาย